สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ เพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆนะคะ จะไม่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆอย่างเช่นวันนี้กับนู๋เล็กในทุกๆวันเลยนะคะ และอีกช่องทางนึงนะคะ นู๋เล็กฝากแอดไปที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูนะคะ ตรงนี้พูดคุยถามข่าวหรือว่าชวนดูบอลก็ได้เลยนะคะ สำหรับฟุตบอลในวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะคะ เป็นคู่ของเบนฟิก้าค่ะ ปะทะฟามาลิเคานะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาตีสองค่ะ เลราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านเบนฟิก้านะคะ ต่อราคาบอลลูกครึ่งควบสองค่ะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว ห้า นัดค่ะ เบนฟิก้านะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟามาลิเคานะคะ ชนะไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ สาม ประตูต่อสองค่ะ ส่วนฟามาลิเคานะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้านะคะ เสมอไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งค่ะ สองครั้งนะคะ ส่วนในนัดล่าสุดนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อห้านะคะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ เบนฟิก้าจะอยู่อันดับที่สี่นะคะ แข่งมา สิบเจ็ด นัดค่ะ ชนะ สิบ นะคะ เสมอ สี่ แพ้ สาม ค่ะ มีเก็บอยู่ สามสิบสี่ แต้มนะคะ ส่วนฟามาลิคาวนะคะ จะอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ค่ะ แข่งมา สิบเจ็ด นัดนะคะ ชนะ สาม เสมอ ห้า แพ้ เก้า ค่ะ มีเก็บอยู่ สิบสี่ แต้มนะคะ ต่อกันที่ทัศนเกมของคู่นี้กันเลยนะคะ เบนฟิก้านะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมฟามาลิเคานะคะ โดยเจ้าบ้านเบนฟิก้านะคะ ภายใต้การนำทีมของจอห์นเชชูสนะคะ สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์ของทีมนั้นเป็นอะไรที่ยากลำบากอยู่นะคะ ซึ่งผลงานตลอด หก เกมหลังสุดของพวกเขาก็เก็บชัยมาได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะคะ ในเกมรายการบอลถ้วยเท่านั้นค่ะ แม้ว่าผลงานในการเฝ้าบ้านนั้นจะยังยอดเยี่ยมก็ตามแต่นะคะ ส่วนทางฝั่งของฟามาริเคาค่ะ เป็นทีมรองบ๊วยในลีกในเวลานี้นะคะ ทิศทางของผลงานก็ยังไม่ได้เรื่องนะคะ ตามเดิม เกมที่แล้วของพวกเขานะคะ ก็แพ้มาต่อไมไรเลนเซ่นะคะ ซึ่งทำให้ตลอด สาม เกมหลังสุดของพวกเขาก็แพ้มาทั้งหมดนะคะ ดูแล้วเกมนี้นะคะ นู๋เล็กคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีของเบนฟิก้านะคะ ที่พวกเขาจะกลับเข้าสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์นะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะ เบนฟิก้าจะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ นู๋เล็กก็เลยเลือกฟันต่อไปทางเบนฟิก้านะคะ ผลสกอร์ที่คาดก็จะอยู่ที่ สาม ประตูต่อศูนย์ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในวันนี้นะคะ หนูเล็กก็เลือกฟันต่อไปทางเบนฟิก้านะคะ ก็สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีทีมในใจที่เหมือนกับหนูเล็กก็ใส่ตามกันมาได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกมหลังเกมนะคะ เพราะว่าหนูเล็กวิเคราะห์บอลสดตลอดก่อนเกมทุกวันเลยนะคะ หรือใครอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกันได้กับหนูเล็กปิกาจูที่ ไอ ดี หนูเล็ก underscore เจ็ดแปดเก้า นะคะ แล้วก็ติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งที่ Facebook Fanpage ผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ กดแอดติดตามกันมาได้เยอะๆเลยนะคะ ขออภัยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ